วันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่อง การทำตามใจฉัน เป็นการทำอย่างลูซิเฟอร์การกบฏในสวรรค์ นะคะ อัครสาวก เปาโลนะคะมีความเข้าใจแล้วก็การกล่าวถึงสงครามแห่งการกบฏในสวรรค์ เมื่อท่าน อ้างถึงซาตาน ที่เคยมีชื่อว่าลูซิเฟอร์ว่าเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศก็คือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟัง คนดื้อทั้งหลายนะคะเอเฟซัสบทที่2ข้อ2ก็คือมีวิญญาณกบฏ ท่านได้กล่าวไว้ด้วยว่าเมื่อเราต่อสู้กับอาณาจักรแห่งความมืดของซาตานเราก็ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้นะคะเอเฟซัสบทที่6ข้อ12เราสามารถบอกได้เลยว่าการอาธรรมและการละเมิดทุกอย่างที่ต่อสู้พระเจ้านะคะเป็นความปรารถนาจะกระทำตามใจตนเองซึ่งขัดกับน้ำพระทัยของพระเจ้าคำนิยามนี้ใช้ได้กับมนุษย์ทุกวันนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเหมือนดั่งที่ใช้กับทูตสวรรค์นั่นเอง การทำตามใจฉัน อยากทำตามใจตนเองนะคะมันเป็นการทำอย่างลูซิเฟอร์ค่ะ ลูซิเฟอร์โอรสแห่งพระอรุณได้รับการสร้างเช่นเดียวกับบรรดาทูตสวรรค์ทั้งหมด คือเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่แทนที่จะปฏิบัติพระเจ้าและนมัสการพระองค์ตลอดไปเป็นนิจซาตานกลับมีความปรารถนาจะครอบครองเหนือฟ้าสวรรค์ แล้วก็บรรดาสรรพสิ่งที่ได้รับการทรงสร้างมาแทนที่พระเจ้า เราต้องการจะมีสิทธิอำนาจสูงสุดนะลูซิเฟอร์กล่าวเอาไว้นะคะในอิสยาห์บทที่14ข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์เหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้า ข้าจะตั้งพระที่นั่งของข้าณที่สูงนั้นข้าจะนั่งบนขุนเขาชุมนุมสถาน ข้าจะขึ้นไปเหนือความสูงของเมฆข้าจะกระทำตัวของข้าเหมือนองค์ผู้สูงสุด ฉันฉันฉันข้าข้าแล้วก็ข้าแล้วก็ข้านะก็คือ I I I นะ ลูซิเฟอร์ไม่พอใจในการอยู่ใต้ พระผู้สร้างของเขาเขาต้องการแย่งชิงพระที่นั่งของพระเจ้าเขารู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องใจเมื่อคิดถึงการได้อยู่ในจุดศูนย์กลางจุดศูนย์รวมแห่งอำนาจทั่วทั้งจักรวาล เขาอยากจะเป็นดั่งซีซ่า นโปเลียนหรือฮิตเลอร์นะคะของจักรวาลทั้งหมด ใช้คำว่าข้าจะนู่นข้าจะนี่ข้าจะทำอย่างนู้นข้าจะทำอย่างนี้ซึ่งเป็นจิตใจที่ปรารถนาจะทำตามใจตนเองนะคะเป็นจิตใจแห่งการกบฏนั่นเอง การขับไล่องค์ผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดออกจากบัลลังก์ของพระองค์เป็นการกระทำที่ กำแหงมาก และนี่ก็คือจอมเจ้าเล่ห์ที่ชั่วร้ายผู้ซึ่งคิดว่าตนควรจะอยู่ในที่สูงสุดด้วยอำนาจและพระสิริ เขาต้องการจะรับการนมัสการแต่ว่าไม่ต้องการจะนมัสการ ความปรารถนาจะปกป้องจักรวาล แทนพระเจ้าของซาตาน อาจจะ ที่เป็นต้นตอของความเย่อหยิ่งนะดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปแล้วนะคะอันนี้เป็นบทความของอาจารย์ บิลลี่แกรมนะคะ รากเหง้าแห่งความหยิ่งของซาตานได้ปิดซ่อนบาปซึ่งมีพิษร้ายนำไปถึงความตายคือความโลภเขาต้องการในสิ่งที่ไม่ใช่ของเขาสงครามเกือบจะทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความโลภสงครามในสวรรค์และบนพื้นโลกระหว่างพระเจ้ากับพญามารเกิดขึ้นเนื่องจากความปรารถนาอันเดียวกันนี้ก็คือตัณหาหรือความอยากได้อันรุนแรงในสิ่งที่เป็นของพระเจ้าแต่ผู้เดียวค่ะ ทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนกับอดีตก็คือแท้จริงแล้วไม่มีใครทำบาปโดยปราศจากอิทธิพลจากสิ่งอื่นอิทธิพลแห่งความบาปเป็นโรคติดต่อนะคะ พระคัมภีร์กล่าวถึงพญานาคกับบริวารของมันนะในวิวรณ์บทที่12ข้อที่7เป็นการชี้ให้เห็นว่า พร้อมกับลูซิเฟอร์นั้นมีทูตสวรรค์ซึ่งนับเป็นแสนๆเลือกที่จะปฏิเสธสิทธิอำนาจของพระเจ้าดังนั้นฐานะอันสูงส่งของพวกเขาจึงสูญสิ้นหมดไปพวกเขาเลือกที่จะเข้าร่วมในแผนของสงครามของลูซิเฟอร์ และก็ นะ การล้มลงความล้มเหลวของพวกเขาก็คือถูกคุมไว้จนกว่าจะถึงเวลาการพิพากษาค่ะใน2เปโตรบทที่2ข้อ4และจะต้องเข้าส่วนกับลูซิเฟอร์ในบึงไฟนรกซึ่งจะไหม้อยู่เป็นนิจซึ่งเตรียมไว้สำหรับหมู่มารซาตานแล้วก็สมุนของพวกมันนะคะในมัทธิวบทที่25ข้อ11ข้อ41นะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับพวกพญามารและสมุนของมันยังมีลักษณะเป็นกองทัพอันแข็งแกร่งที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับแต่ละบุคคลครอบครัวแล้วก็ประชาชาตินั้นจงระวังให้ดีพวกมันมีอันตรายร้ายกาจแล้วก็นำไปสู่ความตายพวกมันต้องการให้ท่านอยู่ใต้อำนาจของมันและมันจะยอมทุกอย่างและสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะฉวยเอาตัวท่านมานะคะซาตานคือใคร ซาตานคือเจ้าชายแห่งสวรรค์ผู้ได้พลาดล้มลงในความบาปตกลงใจที่จะทำสงครามต่อต้านพระเจ้า จนถึงความตายในที่สุด มันเป็นนักวางแผนค่ะ มันเป็นนักวางแผนการทำลายตลอดทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมานับตั้งแต่การกบฏครั้งแรกของมัน จิตใจที่บอกว่าข้าจะทำอย่างนู้นข้าจะทำอย่างนี้ได้ดำเนินการ ทางความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังพระเจ้าเพื่อจะจารึกเรื่องเศร้าสลดของมันเอาไว้ในม้วนหนังสือประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติซาตานใช้มวลมนุษยชาติที่พระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างแล้วก็รักนั้น ทำสงครามต่อต้านพระองค์ค่ะ ดังนั้นกองทัพแห่งความดีของพระเจ้ากับกองทัพแห่งความชั่วร้ายของซาตาน จึงต่อสู้กันนะคะจนกว่าจะสูญสิ้นไปกันข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ต้นประวัติศาสตร์มาแล้วนอกจากว่าผู้นำโลกและรัฐบุรุษเข้าใจถึงลักษณะอันแท้จริงของการสงครามนี้นะคะมิฉะนั้นแล้วคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนตาบอดนำคนตาบอดเรื่อยไป พวกเขาจะเป็นเพียงคนปะรูรั่วที่นี่แล้วก็อุดรูรั่วที่โน่นค่ะ เราจะพบวิธีแก้ปัญหาอันยิ่งใหญ่ของโลกอย่างเกิดผลในที่สุดไม่ได้ จนกว่าอะไรรู้ไหมคะจนกว่าสงครามฝ่ายวิญญาณจะสิ้นสุดลง และมันจะสิ้นสุดลงในสงครามสุดท้ายของประวัติศาสตร์คือสงครามอาร์มาเกโดนแล้วเมื่อนั้นล่ะค่ะพระคริสต์กับเหล่าทูตสวรรค์กับเหล่ากองทัพทูตสวรรค์ของพระองค์ก็จะรับชัยชนะในที่สุดนะพี่น้องฉะนั้นวันนี้นะคะการมองอดีตปัจจุบันและอนาคตอย่างถูกต้อง ลูซิเฟอร์หรือเจ้าชายที่ตกอับมาแล้วเนี่ยนะคะได้กลายมาเป็นซาตานพญามารผู้ริเริ่มให้มีความบาปเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความบาปที่ล่อลวง รบกวนทรยศทำให้เสื่อมทรามลง แล้วก็ทำลายทุกสิ่งที่มันเกี่ยวข้องด้วย สงครามแห่งการต่อต้าน พระเจ้านะคะที่ลูซิเฟอร์เริ่มขึ้นจากตัณหาของมันซึ่งปฏิบัติการบนผืนโลกตลอดมาในทุกยุคทุกสมัยและจะไม่มีวันสิ้นสุดเลยหรือคำถามตรงนี้นะคะการสงครามนี้ไม่ได้มีบนแผ่นดินโลกนี้เท่านั้นแต่มีในสวรรค์ด้วย ขณะเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์มิคาเอลกับเทพบริวารของท่านได้ต่อสู้กับพญานาคและพญานาคกับบริวารของมันก็ต่อสู้ พญานาคใหญ่ถูกผลักทิ้งลงไปนะในวิวรณ์บทที่12ข้อ7แล้วก็ข้อ9เรารู้จักกับซาตานกับบริวาร ผีปีศาจของมันจากการที่มันยุยงให้เกิดความหมางใจความไม่ปรองดองกัน สงครามที่มันจุดชนวนนี้ความโกรธความเกลียดที่มันเพาะเอาไว้ค่ะ การฆาตกรรมที่มันชักนำพาเข้ามา การต่อต้านพระเจ้าและการ สู้กับพระบัญชาของพระองค์ พวกมันนะคะอุทิศตัวให้กับความคิดแห่งการทำลายความเกลียดชังเสมอ อีกด้านหนึ่งนะคะทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ ทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์เชื่อฟังพระเจ้าของเขาในท่ามกลางบรรดาทูตสวรรค์เหล่านั้นปราศจากการโต้แย้งใดๆพวกเขายอมถวายตัวเพื่อกระทำตามพระประสงค์ของบรรดาบุตรแท้ของพระเจ้าที่ได้อธิษฐานว่าขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกนะอยู่ในมัทธิวบทที่6ข้อที่10พระคัมภีร์นะคะอ้างถึงลูซิเฟอร์แล้วก็บรรดาทูตสวรรค์ที่ล้มลงว่า คนเหล่านั้นน่ะผู้ซึ่งทำบาปและได้ละทิ้งฐานะอันเหมาะสมเมื่อแรกนั้นในยูดาห์บทที่6พวกเขายอมตัวให้ทำบาปแห่งความหยิ่งที่ท่วมท้นอยู่และก็ความโลภ บาปแห่งความหยิ่งเป็นเหตุผลใหญ่ทำให้คนจำนวนมากล้มลงค่ะ ความหยิ่งทำให้คนจำนวนมากพลาดไป ถ้าความหยิ่งยโสนำลูซิเฟอร์ผู้อยู่ในสวรรค์ให้ล้มลงได้ พี่น้องคะแน่นอนที่สุดเลยค่ะว่ามันจะสามารถทำให้มนุษย์อย่างเราผู้อ่อนแอล้มลงได้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องความหยิ่ง เอาไว้ให้ดีๆนะคะ มิฉะนั้นเราจะก้าวไปสู่การล้มลง เหมือนกับการล้มลงของมารซาตาน เหมือนกับการล้มลงของลูซิเฟอร์และบริวารทูตสวรรค์ของมัน ซึ่งกลายมาเป็นภูตผีปีศาจไป เป็นไปได้ไหมที่พระเจ้ามีพระประสงค์จะให้มนุษย์ได้รู้แน่โดยที่ไม่ต้องสงสัยว่าซาตานและบริวารผีปีศาจของมันมีจริง พระองค์อาจจะมีน้ำพระทัยเช่นนั้นเมื่อดลใจให้เขียนเอเสเคียลบทที่ 28 ซึ่งใช้สภาพของโลกนี้พรรณนาเล็งถึงซาตาน ในบทที่ 28 พี่น้องไปอ่านดูนะคะผู้เผยวจนะเอเสเคียลเขียนถึงเจ้าเมืองไทระซึ่งอยู่ในโลกนี้ดูเหมือนว่าเจ้าเมืองผู้นั้นเป็นสัญลักษณ์ของโลกนี้ที่เล็งถึงซาตานค่ะ เห็นได้ชัดเจนนะคะว่า เนื้อความตอนนี้ที่กษัตริย์ไทระกลายเป็นคนชั่วร้ายและก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจของโลกนี้ถึงลูซิเฟอร์แห่งสวรรค์ ซึ่ง ได้กลับกลายมาเป็นพญามาร พี่น้องคะเรามีชีวิตอยู่ในสมรภูมิตลอดเวลา จำไว้นะคะเรามีสงครามเกิดขึ้นตลอดทุกวันเวลา สงครามอันยิ่งใหญ่ที่มีมาตลอดทุกยุคทุกสมัยทุกคนทุกรุ่นชายแดนแห่งการ รบของประชากรของพระเจ้านั้นนะคะ แน่นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสงครามซึ่งมีในท่ามกลางประชาชาติต่างๆบนโลกนี้เป็นเพียงการประจันบานแบบเด็กๆเมื่อเทียบกับความร้ายกาจของสงครามในโลกฝ่ายวิญญาณที่เรานั้นมองไม่เห็น สงครามที่มองไม่เห็นนะคะจริงๆแล้วมันมีอยู่รอบๆตัวเราไม่เคยหยุดเลยไม่ยั้งหยุดและก็ไม่เคยลดความรุนแรงเลยค่ะ ที่แห่งเดียวที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการบัญชาการปฏิบัติการได้ทหารของซาตานก็คอยขัดขวาง แห่งไหนที่ทูตสวรรค์ทำตามพระบัญชา ผีปีศาจก็เดือดดาล ทั้งนี้เพราะอำนาจแห่งความมืด พยายามลุกล้ำเข้ามาเพื่อจะ ยึดบริเวณที่เชิดชูพระสิริพระเจ้า ถ้าพี่น้อง ตั้งใจทำเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องคะแน่นอนค่ะ มันก็จะมีอำนาจแห่งความมืดพยายามเข้ามาลุกล้ำ นะคะถ้าไม่มีกองทูตสวรรค์กองทหารทูตสวรรค์ที่ได้รับอำนาจจากพระเจ้าเพื่อต่อต้านพวกผีมารซาตาน ใครเล่าจะมีความหวังในการฝ่าฟันกำแพงที่ร้ายแรงแห่งความมืดนี้ไปได้ ไปถึงพระเจ้าแห่งเสรีภาพได้ และความรอดชั่วนิรันดร์นั้นอาจารย์เปาโลพูดถูกทีเดียวเมื่อกล่าวว่า ป้อมแห่งความมืดนั้นไม่สามารถจะตีให้แตกได้ แต่ถึงกระนั้นป้อมเนี้ย จะถูกทำลายลงเมื่อกองทัพทูตสวรรค์มาห้ำหั่นด้วยความเชื่อค่ะและด้วยความสว่างนั่นเองเพื่อจะได้ชัยชนะเหนือเรานะคะพี่น้องไปใคร่ครวญร่วมกันนะคะใน2โครินธ์บทที่16ข้อ4แล้วก็ข้อ5นะคะพี่น้องคะเราไม่สามารถ ต่อสู้สงครามได้เพียงลำพังค่ะแต่เราสามารถต่อสู้ได้ด้วยการพึ่งพาพระเจ้าป้อมปราการนี้ถูกทำลายลงเมื่อทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาห้ำหั่น ด้วยความเชื่อและความสว่างนะคะพี่น้องคะทูตสวรรค์ของพระเจ้ารอให้เราใช้พระวจนะของพระเจ้าค่ะเขารอคำสั่ง นะคะที่เราพูดออกมาจากปากแล้วพระเจ้าสั่งบรรดาทูตสวรรค์ทำงานเพื่อเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
รางวัลดาว รางวัลนะ การให้เกียรตินะคะ แม้ว่า นี่จะเป็นคุณลักษณะที่เกือบจะสูญหายไปแล้ว ในศตวรรษที่ 21 พูดถึงเรื่องของการให้เกียรตินะฮะ แต่ว่าแนวความคิดนี้ก็ยังคงมีพลังที่จะขับเคลื่อนเรา การแสดง ของการให้เกียรติในภาพยนตร์ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึก หลั่งน้ำตาได้ เช่นเดียวกับความกล้าหาญ และก็ความเสียสละ เมื่อเราดูหนัง นะคะอย่างเช่นพวกบล็อกบัสเตอร์นะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลทั้งหลายเราก็จะพบว่า เรื่องราวของการให้เกียรติรวมอยู่ในโครง เรื่องเหล่านี้เสมอ นะเราปรบมือให้กับคุณลักษณะที่ดีงามนี้ แต่การให้เกียรติในชีวิตประจำวันของเราอยู่ที่ไหน ความคิดที่ว่าการให้เกียรติควรจะเป็นเรื่องสามัญที่พบได้ตามปกติ กลับกลายเป็นเรื่องที่ดูน่าแปลกประหลาดสำหรับคนในยุคนี้ ในคนในรุ่นของเราตอนนี้นะ ข้าพเจ้าต้องการเห็น บุตรชายบุตรหญิงของพระเจ้าได้รับการฟื้นฟูเรื่องการให้เกียรติซึ่งนี่เป็นกุญแจสำคัญมากๆในการ รับใช้พระเจ้านะในการรับของพระเจ้า และด้วยเหตุนี้เอง ศัตรูฝ่ายจิตวิญญาณของเรา มันได้พยายามทุกอย่างเลยค่ะ ที่จะกำจัดอำนาจแท้จริงของการให้เกียรติ การให้เกียรตินั้นจะมาพร้อมกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ รางวัลที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามี การให้เกียรตินะคะทรงพลัง ที่จะยกระดับชีวิตของคุณได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วค่ะ คุณกำลังจะเริ่มการเดินทาง นะที่จะนำคุณเข้าใกล้พระทัยพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าผู้ประพันธ์ทุกสิ่งที่ทรงเกียรติ ข้าพเจ้าอธิษฐานให้ความจริงที่ถูกเปิดเผยเหล่านี้จะส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างลึกซึ้ง แล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆ หลายคน ไม่ได้เรียนรู้บทเรียนเหล่านี้ จนถึงช่วงท้ายของชีวิต ด้วยเหตุนี้เอง อัครทูตยอห์น ก็เลยเขียนไว้ว่า จงระวังไว้เถิด เพื่อท่านจะไม่สูญเสียสิ่งที่ท่านได้ทำไว้ และเพื่อท่าน จะได้รับรางวัลแบบเต็มที่นะคะอยู่ใน2 ยอห์น 8นะ ยอห์น เป็นชายชรา ผู้มองย้อนกลับไปเกือบศตวรรษของชีวิตของเขา เมื่อเขาเขียนถ้อยคำเหล่านี้ เขาถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจ ที่ได้มาอย่างยากลำบาก เพื่อประโยชน์ของเราในวันนี้นะคะ ยอห์นได้รับมุมมองนี้จากชีวิตของ บุรุษสตรีผู้มีอายุยืนยาว แล้วก็ดำเนินชีวิตที่ดี สิ่งนี้เป็นจุดหมายปลายทาง ของการเดินอย่างสัตย์ซื่อในการใช้ชีวิตชีวิต เป็นหลักประกันและความเข้มแข็ง บางอย่างที่ข้าพเจ้าเรียกว่าการเจิมบรรพบุรุษ และเมื่อคนเหล่านี้พูด คนที่ฉลาดก็จะฟัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าสนุกกับการพบปะกับ ผู้หญิงผู้ชายจำนวนมาก ที่เป็นคนแบบนี้ คนเหล่านี้เหมือน ราชทูตที่ดำเนินชีวิตอย่างดีแล้วก็เข้าสู่ช่วงที่พวกเขามองย้อนกลับไปด้วยความเข้าใจ บุคคลที่เป็นเหมือนทหารศึกอย่างช่ำชองเหล่านี้ ได้พัฒนาคุณลักษณะบางอย่างร่วมกัน ซึ่งมีคุณลักษณะ3อย่าง ที่เราจะพูดถึงในที่นี้ อย่างแรกนะคะ พวกเขามีสัญชาตญาณที่ จะเจาะถึงแก่นเรื่องแก่นของเรื่อง พวกเขาไม่อ้อมค้อม แล้วก็ไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่สำคัญ อย่างที่สองนะคะ คนพวกนี้ค่ะ พวกเขาพูดเรื่องสำคัญ ด้วยการใช้ไม่กี่คำ อย่างที่สาม คำพูดของคนเหล่านี้เลือก ที่จะกล่าวนั้นล้วนสำคัญทั้งสิ้น การสื่อสารเพียงไม่กี่คำของเขา มีน้ำหนัก มากกว่าคำพูดเดียวกัน ของคนอื่น ที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตที่ดีหรือยาวนานต่อแบบนะคะ หลังจากที่มีการใช้เวลากับพวกเขาข้าพเจ้าพบว่า ตัวข้าพเจ้าเอง ใช้เวลาเป็นเวลาหลายเดือนในการใคร่ครวญเพียง1หรือ2ประโยค จาก ทหารผ่านศึกผู้ช่ำชองเหล่านี้ จากเหตุผลนี้เราสามารถสรุปได้ว่า ยอห์นนะได้พูดถึงสิ่งที่สำคัญมาก อันที่จริง เขาได้ใคร่ครวญถึงถ้อยคำเปลี่ยนแรงบันดาลใจเหล่านี้อยู่หลายปีและการเปิดเผยสำแดงจากถ้อยคำเหล่านี้ยังคงขยายความต่อไป แท้จริงก็มีอีกหลายอย่างนะคะที่รับแรงบันดาลใจจากคำพูดของยอห์น ซึ่งเดี๋ยวเราจะ มาพูดกันใน อันต่อไปนะพี่น้องเขาจะบอกว่าการให้เกียรติในสิ่งที่ อยู่ในพระคัมภีร์นะคะแล้วก็ มันมีรางวัลเสมอสำหรับการที่เรารู้จักในการที่จะให้เกียรติผู้อื่น นะซึ่งบางทีนะคะ ถ้าเราพี่น้องไปศึกษาพระคัมภีร์จริงพี่น้องจะสังเกตเห็นว่ายอห์นเริ่มต้นว่าจงระวังไว้เถิด จงระวังให้ดีนะคะยอห์นได้หนุนใจให้เราแต่ละคนเอาใจใส่ตรวจสอบ และระวังตัวให้ดี คำพูดของอัครทูตยอห์น ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน เพราะสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ควรพิจารณาแบบผิวเผิน แต่เราต้องมาได้ใคร่ครวญกันอย่างถี่ถ้วน เราจะต้องใส่ใจอย่างระมัดระวัง เพื่อเราจะไม่สูญเสียสิ่งที่เราได้ลงแรงไป เรื่องนี้ต้องจริงจังสักเล็กน้อย เราสามารถสูญเสีย สิ่งที่จะได้มาจากการทำงาน ลองนึกภาพนะคะ ชาวนานะคะทำงานหนัก เพื่อเตรียมที่นา เขาทำงานท่ามกลางความร้อนตอนกลางวัน เพื่อกำจัดหินก้อนใหญ่ในดิน และตอไม้ที่ขวาง ไม่ให้ดินผลิตผลนะของการเก็บเกี่ยว เมื่อเตรียมที่นาเสร็จแล้ว เขาจะไถแล้วก็พรวนดินเพื่อเตรียมหว่านเมล็ด เมื่อปลูกในทุ่งนาแล้วเขาทำงานต่อเพื่อรักษาสภาพเหมาะสมที่สุดสำหรับที่นาของเขา ด้วยการใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช และรดน้ำเมล็ดพันธุ์ของเขา ต้นข้าวโผล่ออกมาและการทำงานของเขาก็ยังคงดำเนินต่อไป ในขณะที่เขาปกป้องทุ่งนาจากโรคระบาดและความเสียหาย จากนั้น 2-3 สัปดาห์ก่อนการเก็บเกี่ยว เขาก็จะเหน็ดเหนื่อยและยอมแพ้ทั้งหมดนั้นมันไร้ค่า เมื่อเขาสูญเสียพืชผลทั้งหมด เนื่องจากการละเลยในภายหลัง หรืออาจจะมีพายุเข้ามา เขาเห็นคำเตือนแต่ก็ละเลยที่จะตอบสนอง และความผิดพลาดทำให้เขาต้องจ่ายด้วยผลผลิต มันเป็นเรื่องที่เสียเวลาเสียเงินเสียแรงงานและทรัพยากร เพียงเพราะว่า ไม่ได้ตระหนักต่อคำเตือนบางอย่าง แล้วนักธุรกิจที่ทำงานหนักเพื่อสร้างบริษัทของเขามาหลายปีแต่สุดท้ายเขาก็ต้องสูญเสียไปเพราะ การตัดสินใจที่ไม่ดีบางอย่าง มันเป็นเรื่องน่าเศร้า จากสองตัวอย่างนี้ ผลประโยชน์จากการทุ่มเทแรงงานมากมายไม่หายไปไหนชั่วพริบตา เมื่อเราละเลยคำเตือน หรือตัดสินผิดพลาดและนี่คือเหตุผลค่ะที่พระคัมภีร์หนุนใจซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้เราจบลงให้สวยนะคะ ในมัทธิวบทที่10ข้อ 22บอกว่าแต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงที่สุด และ เราได้มามีส่วนร่วมในพระคริสต์ หากเราแน่วแน่ในความเชื่อมั่น ที่เรามีแต่แรกนั้นจนถึงที่สุด และอีกครั้งค่ะ ผู้ใดมีชัยชนะ และทำสิ่งที่เราประสงค์ จนถึงที่สุด นะคะฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะ มีข้อความทำนองนี้อยู่ตลอดพระคัมภีร์คริสตศาสนา มันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นนะคะ แต่มันเป็นการวิ่ง ระยะยาว วิ่งมาราธอน วิ่งอึด แล้วก็ใช้ความอดทน ดังนั้น สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่การเริ่มการแข่งอย่างไร แต่เราจะเข้าสู่เส้นชัยได้อย่างไรต่างหาก วิธีที่เราเอาเส้นชัย เข้าสู่เส้นชัย มันถูกกำหนด ด้วยการตัดสินใจของเราค่ะ และการตัดสินใจเหล่านี้ มักจะก่อรูปร่าง จากรูปแบบที่เราพัฒนาไป ในระหว่างการดำเนินชีวิตของเราค่ะ ขอเจ้าอวยพรที่เราทุกท่านนะคะ